สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
หนูโอเคยังไม่สบายหายดียังคะ ดีขึ้นแล้ว
Ja.
หลังจากที่เป็นไข้ไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งแต่วันไหนเนี่ย วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส วันนี้วันอะไรวันศุกร์ไหม4-5 วันแล้วเนี่ยไม่สบาย ก็อาการเพิ่งดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังมีไอแน่อยู่ แล้วก็กินอีหยังก็บ่ค่อยได้ปานใดนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้
Good.
Good.
Ja.
โอเค แล้วอยากกินอะไรคะ
Pizza.
เขาบอกเขาอยากกินพิซซ่า
Yeah,
มื้อเช้า
Oh, the cheese one.
โอเค เดี๋ยวมาม่าทำให้นะ
Yeah, there, okay.
โอเค มื้อเช้ามาม่าทำอะไรนะ หุงข้าว กินข้าวกับซุปไปแล้วใช่ไหม
Yeah, but can I go there นะ
อ่าฮะ แล้วก็เพิ่นถามกินพิซซ่าต่อค่ะพี่น้อง สงสัยท่าทางอาการจะดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มื้อนี้มีแดดเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาพี่น้องไปอัปเดตสวนผักค่ะ ไปเบิ่งว่าสวนผักของเฮาเป็นจั่งใดหลังจากที่บ่ได้เบิ่งมานานเนาะ แม่จ๋าก็บ่ได้ออกไปสวนผักจักเทื่อนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยคืออากาศอุ่นขึ้น แล้วก็มีฝนตกนะคะ แล้วทีนี้หิมะก็คือแบบในสวนหลังบ้านของเราละลายไปหมดแล้วค่ะพี่น้อง มีแดดพร้อม เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาพี่น้องไปเบิ่งในสวนหลังบ้านของเฮาค่ะ วันนี้พ่อบ้านไม่อยู่นะคะ พ่อบ้านเพิ่นไปออฟฟิศเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีประชุมค่ะพี่น้อง ก็จะกลับมาประมาณสักเที่ยงนู่นแหละนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้อยู่ว่างๆ แม่จ๋าจะพาพี่น้องไปเบิ่งในสวนหลังบ้านค่ะ ไปมาน้องอเล็กเปลี่ยนใจแล้วค่ะพี่น้อง ที่แรกว่าอยากกินพิซซ่า ทีนี้ว่าจะไปเอาพิซซ่ามาเฮ็ดให้แล้ว บัดนี้เพิ่นไปเห็นเส้นอันนี้ เพิ่นอยากกินเส้นอันนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า มาม่าต้มอันนี้ให้หน่อย แล้วก็ใส่เนย เพิ่นว่าใส่เนยแล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยก็พอ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ แม่จ๋าก็เลยเอามาต้มให้ค่ะพี่น้อง ก็ต้มง่ายๆ ต้มประมาณสักแค่ 7-8 นาทีหรือ 5 นาทีประมาณนี้ แล้วแต่ความนิ่มความแข็งของเส้นเฮามักขนาดไหนเนาะ คล้ายๆเฮาต้มสปาเกตตีนั่นแหละ คล้ายๆคือกันนะคะ หลังจากต้มสุกได้ที่แล้ว เฮาก็รินน้ำออกค่ะพี่น้อง รินน้ำออกให้เหลือน้ำน้อยหนึ่งนะคะ และแม่จ๋าก็จะเอาเนยนะคะ เนยจืดนะคะนี่ เอามาใส่นะคะ แล้วก็เฮาจะคั่วแบบแห้งๆนะคะ พอน้ำเขาแห้งแล้วเขาก็จะแบบมีความหอมของรสเนยนะคะ ที่เฮาใส่ลงไปเนาะ แล้วก็แม่จ๋าจะใส่เป็นรสดีนิดนึง แล้วก็จะใส่เป็นคล้ายๆแม็กกี้นะคะ ซอสแม็กกี้ให้เพิ่นเนาะ แค่นี้ก็พอค่ะ น้องเล็กเพิ่นกินง่ายๆ เพิ่นมักประมาณจั่งซี้นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ง่ายๆพร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นเมนูอิหยังที่ง่ายๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บเด้ บัดนี้เวลาเฮาอยากใส่ไข่หรือว่าอยากใส่แฮม อยากใส่ชีสใส่หยังลงไปก็ใส่ไปได้นะคะ แต่ว่าน้องอเล็กเพิ่นบ่มักค่ะ เพิ่นมักกินอิหยังประมาณจั่งซี้นะคะ ถ้าเป็นประเภทเส้นๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นประเภทน้ำเพิ่นก็จะกินอีกแนวหนึ่งค่ะ หลังจากเฮ็ดให้น้องอเล็กแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเฮ็ดอาหารกินพร้อมคือกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็กนะคะ น้องอเล็กเพิ่นก็บ่มักเนาะ แม่จ๋าก็จะเอามาจี่ใส่กระทะแบบนี้ ใส่สมุนไพรโรสแมรี่เข้าไปเพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะหั่นบางๆนะคะ เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็จะมีกินกับผักสดๆ อิหยังประมาณนี้เนาะ กับข้าวเช้านี้ของแม่จ๋าก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง บ่แม่นเช้าดอก นี่ก็จะประมาณเกือบเที่ยงแล้วล่ะ เดี๋ยวสักพักป๊าป๊าก็กลับมา เดี๋ยวมีสเต็กอยู่ชิ้นหนึ่ง เพิ่นกลับมาก็เดี๋ยวจั่งเฮ็ดให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับสเต็กเนาะเนี่ย เนื้อที่แม่จ๋าย่างเมื่อกี้แม่จ๋าก็หั่นบางๆ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะพี่น้อง น้ำพริกซีฟู้ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยวอิหยังประมาณนี้ กินกับผักนะคะ เมนูง่ายๆของแม่จ๋าวันนี้นะคะ สำหรับข้าวแม่จ๋าก็จะกินเป็นข้าวควินัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ
อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชี ผักชี แม่จ๋าวางไว้อยู่ตรงใต้ชายคาบ้านเนาะ แต่ว่าบ่ได้คลุม บ่ได้ห่มผ้าให้เขาทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็บ่ได้รดน้ำนะคะ ดินของเขาก็จะมีความแบบอมน้ำอยู่ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้มีแดด เห็นว่าอาทิตย์หน้าอุณหภูมิก็จะแบบว่าสูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้เฮาบ่ต้องรดน้ำก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าดินเขายังแบบว่ายังชื้นอยู่ค่ะ เขาบ่แห้งนะคะ แล้วมาเบิ่งผักแพวของแม่จ๋านะคะ อันนี้แม่จ๋าคลุมผ้าคลุมหยังไว้อยู่ แต่ว่าช่วงที่หนาวมากๆ คือเขาแบบว่าเฉาเลยนะคะนี่ โดนน้ำแข็งเนาะ แต่ว่าดินเขาค่อนข้างจะแห้ง เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาน้ำมารดเขานะคะ
สำหรับผักชีของเฮาที่อยู่ในแปลงตรงนี้ก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะคะพี่น้อง แม่จ๋าก็คลุมผ้าให้เขาแน่ เอาออกแน่ บางเทื่อก็คลุมบ่ไหวเนื่องจากว่าหิมะเยอะมากๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็โอเคดีอยู่นะคะ บ่เป็นหยังเนาะ สำหรับผักตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวปลีแล้วก็ผักชี แม่จ๋าคลุมไว้เขาก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าเหมือนเขาจะแห้งๆ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาน้ำมารดเขานะคะ อันนี้จะเป็นขึ้นฉ่ายที่ปลูกในกระถางกำลังฟื้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักชีอยู่ในอีกโซนหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็ดินแห้งค่ะ เพราะว่าเฮาปิดฝา เดี๋ยวจะรดน้ำเขาเช่นกัน อันนี้หอมกระเทียมของเฮาปีนี้บ่ค่อยโอเคเลยค่ะ เหมือนว่าเฮาอาจจะปลูกเร็วเกินไป หรือบ่ซั้นก็อาจจะปลูกลึกเกินไปนะคะ ฝังหัวเขาลึกเกินไปหรือเปล่า แม่จ๋าก็บ่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าตามที่เคยปลูกมาก็คือว่ามีปีนี้แหละบ่ค่อยโอเคค่ะ บ่งามเลยนะคะ เนี่ย เบิ่งหลังจากหิมะละลายก็มีโตนั่นโตนี่นะคะ มาเคลียร์กินหัวหอมหยังของเฮาเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะฝังลงไปคืนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้พยากรณ์อากาศบอกว่า หลังจากนี้ไปนะคะ อุณหภูมิก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ จั่งมื้อนี้ก็ตอนเนี้ยอุณหภูมิ 8 องศาค่ะพี่น้อง ก็มีความเย็นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหลังจากมื้อนี้ไปก็คือจะมีแดด แล้วก็อุณหภูมิจะ 12 13 14 ก็คือจะยับ คือแบบขยับอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คือหลังจากนี้ไปแม่จ๋าคิดว่าไม่เกิน 1 เดือนนะคะ คิดว่าเฮาก็จะสามารถเข้าสวนได้อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแม่จ๋าสังเกตเบิ่งบางอย่างที่เป็นไม้หัวของเฮาเนาะ แม่จ๋าสังเกตเบิ่งเขาเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งนะคะ อุ้ย เป็นอิหยังที่ตื่นเต้นมาก เบิ่งพี่น้องแนมไปเป็นหน่อขึ้นสร้างล่างอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นทิวลิปของเฮาเนาะ ที่แม่จ๋าเอามาปลูกไว้กับน้องอเล็กเนาะ พากันปลูกในแปลงตรงนี้นะคะ เนี่ย เขาแตกหน่อออกมาแล้วค่ะพี่น้อง นอกจากทิวลิปก็จะมีไม้ดอกประเภทอื่นๆที่เป็นไม้หัวนะคะ แม่จ๋าสังเกตว่าช่วงนี้เขาเริ่มโผล่พ้นดินแล้วนะคะ แต่ว่าทิวลิปนี่มาก่อนหมู่เลยค่ะพี่น้อง เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นอยู่เด้ หลังจากที่แบบว่านั่งเหี่ยวเฉา นั่งหนาวอยู่กับหิมะเนาะ ก็คือแบบหิมะละลายไปแล้วก็เริ่มจะเห็นสีสัน อีกบ่โดนเฮาก็จะแบบว่าได้เข้าสวนเฮ็ดกิจกรรมนู่นนี่นั่น ก็บ่ได้เหงาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มีกิจกรรมให้เฮ็ดเยอะแยะมากมายอยู่ในสวนหลังบ้านของเรานะคะ แล้วก็มีดอกไม้ใบไม้นู่นนี่นั่นเนาะ ก็เพิ่มความสดชื่น ความแบบมีชีวิตชีวาไปอีกนะคะเนี่ย และสำหรับแผนการปลูกผักในสวนหลังบ้านของเฮาเนาะในปีนี้ ถ้าใครจะปลูกพริกมะเขือหรือผักไทยนะคะต่างๆเนาะ ช่วงนี้หลายๆคนเริ่มปลูกแล้วนะคะ ก็คือว่าเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดอยู่ในบ้านก่อน แล้วก็บำรุงรักษาเขาให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ก็ประมาณอีกสักเดือนหรือ 2 เดือนนี่แหละ ประมาณ 2 เดือนนี่คือเอามาลงดินปลูกข้างนอกได้แล้วค่ะ และพริกของเฮาน่ะก็จะดอก แล้วก็สามารถทันเก็บกินก่อนหน้าหนาว ก่อนหิมะจะมาเขาก็จะสุกนะคะ นั่นล่ะ แต่ว่าถ้าปลูกหลังไปกว่านี้ หล้าไปกว่านี้ก็คือว่าพริกของเรามันจะสุกบ่ทันกินค่ะพี่น้อง บ่ทันหนาวหิมะจะมาอีก อิหยังประมาณนี้นะคะ นั่นล่ะ สำหรับผักของเราตรงนี้นะคะ กวางตุ้ง โอ้ บ่แม่นกวางตุ้ง คะน้านะคะ คะน้า แล้วก็ผักกาดเขียวปีค่ะ ทุกอย่างก็ยังโอเคดีเนาะ ดินแห้งๆอยู่ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะเอาน้ำมารดนะคะ และสำหรับปีนี้คือแม่จ๋าก็บ่ได้เพาะหรือว่าปลูกอิหยังอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือจะรอปลูกแล้วก็หว่านข้างนอกไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้อยู่บ้านเนาะ แล้วก็คือถ้าเกิดเฮาเพาะเมล็ดก็บ่มีไผเบิ่งดูแลรักษาให้นะคะ ดังนั้นก็คือว่าเราก็คือไม่ได้เพาะเมล็ดเองนะคะ บางเทื่อพวกพริกพวกหยังประมาณเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะไปซื้อเขามาปลูกนะคะ ประมาณนั้นเนาะ กะซั้นก็คือเขาจะบ่ทันกินค่ะพี่น้อง เฮาเอาไปเพาะข้างนอกก็แม่นอยู่ แต่ว่าเวลาเขาดอกอะ ยังบ่ทันได้หน่วย หิมะมาจั่งซี้ก็บ่ได้กินคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งในสวนค่ะ ไม้หัวบางอย่างนะคะ เบิ่งเขาก็แบบหลังจากหิมะละลายเนาะ หัวเขาก็ลอยขึ้นมาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาถมดินบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ถมถมถม เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไป พอดินเขายุบแหน่ หิมะละลายไปแหน่ หัวไม้ดอกเฮาก็โผล่พ้นดินค่ะพี่น้อง และตรงนี้ที่แม่จ๋าปลูกดาวเรืองเนาะ ก็มาสังเกตเบิ่งแล้วคือแบบว่าดอกไม้ที่แม่จ๋าเอามาปลูกรอบหลังอะ ที่เป็นดอกสีเหลืองๆอะเนาะ
คือคล้ายๆบัวดินนั่นแหละเนี่ยเห็นบ่เขาเริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วเช่นกันค่ะพี่น้อง ดังนั้นก็คือว่าเดี๋ยวแม่จ๋าต้องไปเตือนป๊าป๊ากับน้องอเล็กนะคะ ว่าไม่ให้มาเดินวุ่นวายอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ เพราะว่า จังแม่จ๋านี่ฮู้อยู่เพราะว่าปลูกอะไรตรงไหนเราจะรู้นะคะ แต่ว่าป๊าป๊ากับน้องอเล็กนี่ไม่ได้เนาะบ่ให้เพิ่นเข้ามาในสวนเลยในช่วงนี้จนกว่าที่เราจะได้เห็นแบบว่าเขาจะงอกออกมาหลายๆเลยแหละเพิ่นจะบ่ได้มาย่างเหยียบไม้ดอกของเราเพราะว่าไม้พวกนี้เขางอกออกมาบ่โดนและเดี๋ยวเขาก็จะดอกตามมานะคะ และสำหรับตรงนี้ที่เป็นป่าข้าวโพดนะคะ ก่อนที่จะเป็นป่าข้าวโพดตรงนี้ก็จะเป็นทิวลิปนะคะ แต่ว่าเป็นหัวเก่าๆที่ปลูกมาอยู่ปีที่แล้วคิดว่า คือตอนนี้แม่จ๋าสังเกตเบิ่งทิวลิปหัวเก่าๆของเรายังไม่งอกนะคะ อันนี้ที่งอกนี่คือเป็นหัวที่แม่จ๋าปลูกใหม่เนาะปลูกก่อนที่หิมะจะมาเนาะแต่ว่าในป่าหญ้าตรงป่าข้าวโพดตรงนู้นคือยังไม่เห็นอะไรงอกเงยขึ้นมาค่ะพี่น้อง คิดว่าเขาน่าจะฝังดินลึกอ่ะก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะแม่จ๋าคิดว่าเนาะเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงประมาณสัก2อาทิตย์เนี่ยแม่จ๋าคิดว่าก็จะเห็นเยอะมากๆแล้วนะคะสำหรับไม้ดอกต่างๆ ที่จะงอกออกมาให้เราได้เห็นนะคะ และสำหรับข้าวโพดปีนี้นะคะแม่จ๋าก็บ่แน่ใจว่าจะปลูกบ่เพราะว่า อย่างที่บอกแหละงานหนักค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปแล้วเนี่ย คือเราต้องตัด ต้องแบบเห็นบ่ตอข้าวโพดเต็มอยู่ค่ะพี่น้องรากเขาก็แข็งตอข้าวโพดก็แข็งมากๆนะคะ แข็งคือตอไผ่นี่แหมแม่จ๋าก็แบบบ่แน่ใจเลยว่าสิปลูกอีกบ่นะคะ <laughs> สำหรับข้าวโพดเนาะแต่ว่าน้องอเล็กก็ถามหาก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะ แต่ว่าแม่จ๋าคิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นปลูกฟักทองไทยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าจะเฮ็ดหยังได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบ่ทันแน่ใจเดี๋ยวต้องถามพ่อบ้านเบิ่งก่อนเพราะว่าเห็นเพิ่นว่าเพิ่นอยากรื้อรั้วต้นไม้ของเราออกทั้งหมด แล้วก็จะทำเป็นรั้วใหม่ขึ้นมา แต่แม่จ๋าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันเป็นอย่างที่ยากอยู่เดะเฮาต้องรื้อต้องขนไปทิ้งเนี่ยคือป๊าป๊ากับแม่จ๋าเองช่วยกันทำคงไม่ไหวต้องมีใครมาช่วยทำนะคะแล้วก็การที่จะเอารั้วใหม่มาลงนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ค่ะพี่น้องมันก็ยากอยู่บ่คือเมืองไทยบ้านเฮาเนาะนั่นล่ะก็เดี๋ยวจั่งคุยกับพ่อบ้านอีกทีนึงว่าเพิ่นสิจั่งไหนถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดเดี๋ยวแม่จ๋าจะมีโครงการว่าจะปลูกไม้ดอกทั้งหมดตลอดแนวเลยเนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะก็ประมาณนี้ค่ะมาอัปเดตในสวนหลังบ้านให้ชมค่ะคุณผู้ชมในวันที่หิมะละลายหมดแล้วนะคะ และสำหรับอันใดที่แบบว่าเขาตายนะคะ ก็คือจะมีต้นไม้มีเศษกิ่งไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเนาะคือเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะมากวาดแล้วก็เอามาทิ้งใส่ถังขยะเป็นลำดับต่อไปแต่ว่าช่วงนี้คือยังทำไม่ได้เนาะก็รอไปก่อนค่ะ เพราะว่าถังขยะขยะที่เป็นสีน้ำตาลเนาะถังสีน้ำตาลที่เป็นขยะเศษไม้เศษอะไรที่อยู่ในสวนของเราเนาะประเภทจังซี่เนาะเนี่ยคือเขาตายแล้วนะคะ แต่ว่าเฮายังรื้อบ่ทันได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักก่อนเพราะว่าแม่จ๋าเบิ่งปฏิทินแล้วก็คือว่า รถที่เขาเก็บขยะในสวนน่ะเขาจะมาวันที่ 20 เดือนกุมภานะคะนั่นล่ะเขาจะเริ่มมาอันนี้เป็นครั้งแรกของปีนี้เลยนะคะ ก็คือ
แม่จ๋าจะรอใกล้ๆมื้อรอใกล้ๆถึงวันที่ 20 กุมภานู่นแหละเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะฮู้ว่าต้องตัดแต่งอันไหนเอามาใส่ถังขยะเอาไปทิ้งเนาะรอให้รถเขามาเก็บขยะนะคะ เพราะว่าจะเอามาสะสมในสวนบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าตัวทากเขาชอบมาอยู่เขาต้องเอาออกค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกๆคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ